การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับเด็กเล็ก การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับเด็กเล็ก สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับเด็กไม่ได้หมายถึงเพียงสิ่งของ แต่รวมถึงพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูด้วย จึงจำเป็นที่เราจะต้องจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับเด็ก เริ่มจาก เรียนรู้พัฒนาการของเด็ก ซึ่งเกิดขึ้นเป็นลำดับทุกๆขั้นของพัฒนาการที่เกิดขึ้น จะเป็นรากฐานของพัฒนาการขั้นต่อไป เริ่มจากพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย คือ การทำงานของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และกล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาการด้านอารมณ์ สังคม และการช่วยเหลือตนเอง พัฒนาการด้านการรู้คิด สติปัญญา และภาษา รวมไปถึงเส้นทางของพฤติกรรมความผูกพัน และการรับรู้ เส้นทางของพฤติกรรมความผูกพันและการรับรู้ คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า เช่น ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้สัมผัส มองเห็น และได้ลิ้มรส เข้าใจธรรมชาติของเด็ก และให้อิสระในการเคลื่อนไหว เด็กแต่ละคนมีจังหวะเวลาของตนเอง ผู้เลี้ยงดูจำเป็นต้องสังเกตเด็กอย่างใกล้ชิด และให้การตอบสนองต่อเด็กอย่างเหมาะสม ให้โอกาสเด็กได้ปรับตัวเพื่อคุ้นชินกับจังหวะชีวิตของเด็กเอง จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีพื้นที่ที่เงียบสงบ โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนแรก มีความสม่ำเสมอในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ และสามารถให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจวัตรประจำวัน ได้ลองทำด้วยตัวเองเป็นประจำ ผู้เลี้ยงดูไว้วางใจเด็ก ใช้เวลาและให้เวลาเด็ก เตรียมพร้อมสร้างพฤติกรรมที่ดี และการสร้างวินัยเชิงบวก ด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเด็ก เป็นลำดับขั้นตอนในแต่ละวัน ให้เด็กสามารถคาดเดากิจกรรมต่างๆตามลำดับในแต่ละวันได้ และผู้เลี้ยงดูเป็นแบบอย่างในพฤติกรรมที่ดีให้แก่เด็ก สำหรับสิ่งที่เด็กยังไม่สามารถทำเองได้ ให้ความช่วยเหลือ ฝึกฝน และแนะนำเด็ก ให้เด็กมีโอกาสได้ทดลองทำ ให้เกียรติเด็กเสมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ด้วยการบอกเด็กก่อนจะลงมือทำ พูดคุย หรือพากสิ่งที่กำลังทำแก่เด็ก แล้วรอจังหวะเวลาเด็กตอบกลับ สร้างหรือจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย คาดเดาได้สำหรับเด็ก พ่อแม่สามารถทดลองคลานไปรอบพื้นที่บ้าน และดูว่าพื้นที่ไหนเหมาะสมกับเด็กเล็ก หรือบริเวณไหนเป็นอันตรายต่อเด็ก วางแผนด้านสุขภาพพัฒนาการและการเจริญเติบโตให้กับเด็ก พ่อแม่มือใหม่จำเป็นต้องรู้สิทธิประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของตนเองและของลูกหลาน และเข้ารับการตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้ง เตรียมเงินสำรองเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินใช้จ่ายในยามจำเป็น ตระหนักรู้สัญญาณอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับทั้งแม่และเด็ก ไม่ใช่แค่ปัญหาด้านสุขภาพ แต่ยังรวมถึงความรุนแรงภายในครอบครัวต่างๆ เตรียมสุขภาพกาย สุขภาพใจให้พร้อม ที่จะดูแลลูกน้อย และเตรียมรับมือเมื่อเกิดประสบปัญหาสุขภาพกาย และสุขภาพจิต ปรึกษาคนในครอบครัว อสม ผู้นำชุมชน ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เมื่อพ่อแม่และสมาชิกในครอบครัว ช่วยกันจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับเด็กเล็ก จะช่วยให้ทารกและสมาชิกในบ้าน ปรับตัวได้ง่ายยิ่งขึ้น พ่อแม่สามารถสร้างความผูกพันแบบมั่นคง ปลอดภัยได้ ลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น สามารถสร้างประสบการณ์ที่ดี เพื่อให้เด็กสุขภาพดี และช่วยให้สมองของเด็กมีโครงสร้าง และการเชื่อมต่อที่แข็งแรง